นิทานธรรมชาดกเรื่องชายหลายโบสถ์ ในครั้งพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ได้มีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งชื่อว่านายจิตตหัตถ์ซึ่งมีอาชีพเลี้ยงวัวหรือที่เรียกว่านายโคบาล วันหนึ่งวัวตัวผู้ของเขาตัวหนึ่งได้หายออกไปจากฝูงหายเข้าไปในป่า นายจิตตหัตถ์จึงได้ติดตามวัวเข้าไปในป่าเที่ยวหาอยู่จนกระทั่งได้พบวัวเมื่อเวลาใกล้เที่ยงแล้ว เขาไล่วัวตัวนั้นกลับเข้าไปในฝูง พอดีได้ไล่ฝูงวัวไปเลี้ยงในที่ใกล้วิหาร ตอนนั้นเวลาใกล้เที่ยงแล้วเขายังไม่ได้ทานอาหารเลยจึงรู้สึกหิวเป็นกำลังครั้นเห็นว่ามาใกล้วิหารของพระภิกษุแล้ว ก็คิดว่าเราคงจะได้อาหารอะไรสักอย่างในสำนักพระคุณเจ้าเหล่านี้เป็นแน่แท้ นายจิตตหัตถ์จึงไล่วัวเข้าฝูงไปแล้ว ก็เข้าไปยังในวิหารไปถึงก็ยกมือไหว้พระภิกษุในที่นั้นก็ยืนอยู่ที่ส่วนหนึ่งตอนนั้นอาหารที่เหลือจากพระภิกษุฉันในตอนเช้ายังเหลืออยู่มาก พระภิกษุเหล่านั้นเห็นว่าคนเลี้ยงโคคนนี้กำลังหิวจัดก็เลยบอกว่า เชิญโยมทานอาหารเหล่านั้นตามสบายเถิด นายจิตตหัตถ์ก็เลยล้างมือ แล้วจัดการกับอาหารเหล่านั้นอย่างหิวโหย ครั้นทานอาหารอิ่มหมีพีมันดีแล้วนายจิตตหัตถ์ก็ได้เรียนถามพระภิกษุเหล่านั้นว่า วันนี้พระคุณท่านทั้งหลายไม่ได้ออกไปยังที่รับนิมนต์หรือ พระภิกษุตอบว่าวันนี้ไม่มีกิจนิมนต์หรอกโยมภิกษุทั้งหลายบิณฑบาตได้ภัตตาหารมากมายเช่นนี้ทุกวันละ ครั้นได้ทราบเช่นนั้นนายจิตตหัตถ์คิดว่าพระภิกษุเหล่านี้อยู่กินกันอย่างสุขสบายมีอาหารดีๆมากมายฉันทุกวัน ไม่เหมือนกับเราที่ต้องทำการทำงานเหน็ดเหนื่อยทั้งวันก็ไม่สามารถหาอาหารดีๆอย่างนี้ทานได้เลยสักมื้อ เราจะเป็นฆราวาสต่อไปทำไมกันล่ะสู้มาบวชเป็นพระภิกษุอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือ คิดได้อย่างนั้นแล้วนายจิตตหัตถ์ก็ได้เข้าไปกราบพระภิกษุผู้เป็นพระเถระรูปหนึ่ง แล้วขอบรรพชาอุปสมบทในสำนักของท่าน พระภิกษุรูปนั้นก็บอกว่าเป็นการดีแล้วโยม แล้วก็จัดการทำพิธีบรรพชาอุปสมบทให้กับนายจิตตหัตถ์ ครั้นบวชแล้วพระจิตตหัตถ์ก็ได้ฉันอาหารดีๆเพียงไม่นานร่างกายจึงอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่เมื่อมีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์นี้แล้ว กลับรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตในเพศบรรพชิต เพราะขี้เกียจจะออกไปเที่ยวรับบิณฑบาต จึงตัดสินใจลาสิกขาออกไปครองเพศฆราวาสดังเดิม แต่เมื่อลาสิกขาออกมาทำการทำงานอย่างเดิมได้เพียงไม่นาน ร่างกายที่เคยอ้วนท้วนเมื่อครั้งครองเพศบรรพชิตก็ผายผอมซูบซีดลงไปอีก เมื่อเป็นเช่นนั้นนายจิตตหัตถ์เริ่มคิดถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตอีกและก็ตัดสินใจกลับไปบวชอีกครั้ง แต่พอบวชไปได้ไม่ทันไรร่างกายก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีขึ้นมาอีก เขาก็เริ่มเบื่อหน่ายเพศบรรพชิตและในที่สุดก็ลาสิกขาออกไปครองเพศฆราวาสอีกครั้ง ครั้นกลับออกไปครองเพศฆราวาสได้ไม่ทันไรร่างกายกลับผายผอมเริ่มเหน็ดเหนื่อยก็คิดถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตก็กลับไปบวชอีกและบวชได้ไม่ทันไรก็ได้ลาสิกขาออกไปอีก นายจิตตหัตถ์บวชบวชศึกศึกอยู่อย่างนี้จนถึงหกครั้ง ต่อมาหลังจากที่นายจิตตหัตถ์ลาสิกขาออกไปครองเพศฆราวาสครั้งที่หกแล้ว วันหนึ่งเขากลับจากทำงานในนาแบกไถแบกราดกลับมาบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยเต็มกำลัง และคิดว่าจะกลับไปบวชอีกครั้งมาถึงบ้านเขาก็วางไถวางคราดไว้หน้าบ้าน แล้วเข้าไปในบ้านหมายจะไปเอาจีวรที่เก็บไว้จะเอาไปทำการบวชอีกครั้ง ขณะที่นายจิตตหัตถ์เข้าไปในห้องก็เห็นภรรยาของเขาซึ่งตอนนั้นตั้งครรภ์ท้องป่องกำลังนอนหลับน้ำลายไหลยืดและกรนเสียงดังคลืดคราดคลืดคราด ไม่ต่างอะไรกับแม่หมูกำลังนอน ร่างกายที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าในจิตตหัตถ์ตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับซากศพที่ผุพอง น่าเกลียดน่าขยะแขยงเต็มทีนายจิตตหัตถ์ได้เห็นดังนั้นก็ได้อารมณ์ว่าสังขารเหล่านี้ไม่เที่ยงหนอเราเที่ยวบวชบวชศึกศึกอยู่ก็เพราะผูกติดในสังขารนี้ คิดได้อย่างนั้นแล้วนายจิตตหัตถ์ก็เข้าไปหยิบจีวร แล้วเอาเคียนเอวเดินออกจากบ้านไปหมายจะไปบวชในสำนักเดิม ตอนนั้นแม่ยายของเขาซึ่งอยู่บ้านติดกัน เห็นนายจิตตหัตถ์เอาจีวรเคียนเอวเดินลงจากบ้านไปก็เกิดความสงสัยว่า ตานี่จะไปไหนอีกก็เพิ่งกลับมาจากป่าเมื่อครู่นี้นี่เอง เมื่อได้เข้าไปดูลูกสาวในห้องครั้นเห็นลูกสาวกำลังนอนหลับน้ำลายไหลยืดอยู่ก็คิดว่าที่ลูกเขยออกจากบ้านไป ก็คงเป็นเพราะเห็นความน่าทุเรศของลูกสาวแล้วเกิดความรำคาญจึงได้ทิ้งไปเสีย นางจึงทุบลูกสาวแรงๆเพื่อปลุกขึ้นมาพร้อมด่าว่า อีตัวดีมามัวนอนหลับเป็นแม่หมูอยู่อย่างนี้ไม่รู้หรอกหรือว่าผัวเองเขารำคาญทิ้งเองไปแล้ว ฝ่ายลูกสาวตื่นจากนอนงัวเงียงัวเงียก็ถามแม่ว่าเกิดเรื่องอะไรกันหรือ ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าผัวเองเขาเอาจีวรเดินหายออกไปจากบ้านเขาคงจะทิ้งเองอีกเพราะเขารำคาญเองนี่แหละ เมื่อได้ฟังดังนั้นลูกสาวจึงล้มลงนอนต่อพร้อมกับบอกแม่ว่าโธ่นึกว่าเรื่องอะไรแม่ไม่ต้องตกใจไปหรอกตานั่นจะไปบวชได้ไม่เกินเจ็ดวันก็กลับมาเองละ ที่นางบอกแม่เช่นนี้ก็เพราะมั่นใจว่านายจิตหัตถ์ผู้เป็นสามีคงจะไปบวชอีกและนางก็เชื่อว่าเขาคงจะบวชอยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวันก็คงจะลาสิกขาออกมาหานางอีกเช่นเคยเพราะเขาทำเช่นนี้มาแล้วถึงหกครั้ง ฝ่ายนายจิตหัตถ์ไปถึงวิหารแล้วก็เข้าไปหาพระเถระที่เคยบวชให้ ไปเรียนท่านว่าจะขอบวชอีกครั้ง พระเถระท่านนั้นเกิดความเบื่อหน่ายในความโลเลของนายจิตหัตถ์เต็มทีแล้วจึงได้บอกปัดไปว่า อาตมาไม่สามารถบวชให้โยมได้อีกหรอกความเป็นสมณะไม่มีอยู่ในตัวโยมหรอกหัวของโยมไม่ต่างอะไรกับหินลับมีดโกนแล้วโกนอีกอยู่อย่างนั้น นายจิตหัตถ์ก็อ่อนวอนต่อไปว่าท่านอาจารย์ขอรับได้โปรดอนุเคราะห์กระผมอีกสักครั้งเถอะขอรับ พระเถระรูปนั้นก็จำใจต้องบวชให้นายจิตหัตถ์อีกครั้งด้วยความเกรงใจเพราะว่าเคยอุปการะกันมาก่อน คราวนี้ครั้นบวชแล้วพระจิตหัตถ์ก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังประกอบกับที่ได้อารมณ์วิปัสสนามาจากเมื่อตอนเห็นภรรยานอนหลับหลังจากบวชได้เพียงสามวันท่านจึงสำเร็จอรหันต์แต่ก็ไม่มีใครทราบ ฝ่ายพระภิกษุทั้งหลายภายในวัดเห็นว่าครั้งนี้พระจิตหัตถ์บวชอยู่นานกว่าทุกๆครั้งจึงได้ถามว่า จิตหัตถ์ท่านชักช้าอยู่ทำไมล่ะได้เวลาลาสิกขาอีกแล้วไม่ใช่หรือ พระจิตหัตถ์ตอบว่าครั้งกระโน้นที่กระผมลาสิกขาออกไปก็เพราะยังมีความเกี่ยวข้องในจิตใจแต่บัดนี้ความเกี่ยวข้องต่างๆผมตัดได้หมดแล้วกระผมจะไม่ลาสิกขาออกไปอีก พระภิกษุได้ยินเช่นนั้นก็คิดกันว่าพระจิตหัตถ์พูดโกหกทั้งที่ในจิตใจยังไม่สามารถตัดความเกี่ยวข้องผูกพันในฆราวาสได้ แต่กลับมาพูดว่าตัดความเกี่ยวข้องต่างๆได้แล้วภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้ไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้าทูลพระพุทธองค์ถึงความประพฤติอันไม่สมควรของพระจิตตหัตถ์เพราะคิดว่าพระจิตตหัตถ์กล่าวโกหก พระพุทธองค์รู้แจ้งในเรื่องนี้ดีจึงได้ตรัสตอบภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า จิตตหัตถ์ไม่กล่าวโกหกอย่างที่พวกเธอเข้าใจหรอก ตอนนี้เขาตัดความเกี่ยวข้องต่างๆได้แล้วจริงๆบัดนี้เขาสำเร็จอรหันต์แล้วทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นจิตใจของเขายังไม่มั่นคงไม่รู้พระสัทธรรมจึงได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อย่างนั้น แต่บัดนี้เขาสามารถละบุญละบาปทั้งปวงได้แล้ว ต่อมาวันหนึ่งพระภิกษุทั้งหลายได้สนทนากันในธรรมสภาว่า ชื่อว่ากิเลสนี้เป็นของหยาบจริงๆหนอกุลบุตรที่ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งความอรหันต์ ยังถูกกิเลสทำให้มัวหมองจนถึงกับต้องเที่ยวบวชบวชศึกๆอยู่ถึงเจ็ดครั้งกว่าจะได้บรรลุถึงอรหันต์ ครั้งนั้นพอดีได้เวลาพระพุทธองค์เสด็จไปยังธรรมสภา และครั้นพระองค์เสด็จไปถึงได้ประทับนั่งเป็นที่เรียบร้อย เห็นพระภิกษุทั้งหลายกำลังสนทนากันอยู่ก่อนแล้วพระองค์ได้ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอกำลังสนทนากันเรื่องอะไร พระภิกษุเหล่านั้นทูลเรื่องที่กำลังสนทนาให้พระองค์ทรงทราบ และครั้นทราบเช่นนั้นแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายจริงอย่างที่พวกเธอพูดกันนั่นแหละกิเลสเป็นของหยาบจริงๆเพราะถ้ากิเลสทั้งหลายมีรูปร่างจนใครก็สามารถเก็บบรรจุไว้ในภาชนะอะไรก็ได้ เราว่าจักรวาลนี้แคบเกินไปสำหรับใช้เป็นที่บรรจุกิเลสเหล่านั้น คงจะไม่มีอะไรใหญ่โตเพียงพอสำหรับบรรจุกิเลสทั้งหลายได้หรอก กิเลสเหล่านี้ย่อมทำให้บุรุษที่ถึงพร้อมด้วยสติปัญญาเช่นเราให้มัวหมองได้ แล้วจะคารณาอะไรกับคนอื่นๆเราเองก็เคยอาศัยข้าวฟ่างและลูกเดือยเพียงครึ่งทนานกับจอบเฮี้ยนเฮี้ยนเล่มหนึ่งทำให้ต้องบวชบวชศึกศึกอยู่ถึงหกครั้งเหมือนกัน ภิกษุเหล่านั้นทูลว่าเมื่อไรพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เมื่อครั้งที่เราถือชาติเป็นนายกุฏฐาลบัณฑิต พวกภิกษุเหล่านั้นอยากทราบเรื่องราวเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงถือพระชาติเป็นกุฏฐาลบัณฑิต จึงได้ทูลขอให้พระองค์ทรงเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าได้ทรงเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อกุฏฐาลบัณฑิตเขาได้บวชเป็นนักบวชอยู่ในป่าหิมวันแปดเดือน เมื่อถึงฤดูฝนพื้นดินชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนก็คิดว่า ในเรือนร้างของเรามีข้าวฟ่างกับลูกเดือยอยู่ครึ่งทนานและมีจอบเหี้ยนอยู่เล่มหนึ่ง บัดนี้แผ่นดินก็ชุ่มฝนเหมาะที่จะปลูกพืชผักข้าวฟ่างและลูกเดือยเหล่านั้นถ้าเก็บไว้เฉยๆก็จะเน่าเสียเปล่าๆอย่ากระนั้นเลยเราควรสึกออกไปปลูกข้าวฟ่างกับลูกเดือยก่อนดีกว่า เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วกุฏฐาลบัณฑิตก็สึกออกมา กลับมาบ้านเอาจอบเหี้ยนไปพรวนดินทำแปลงปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็เอาจอบเหี้ยนไปเก็บไว้ที่บ้านดังเดิม และเมื่อข้าวฟ่างกับลูกเดือยเติบโตจนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็จัดการเก็บเกี่ยวพืชผล แล้วแบ่งเมล็ดข้าวฟ่างและลูกเดือยเก็บไว้ทำพันธุ์ครึ่งทนาน ส่วนที่เหลือก็ใช้กินจนหมดและเมื่อกินหมดแล้วก็คิดว่า เราจะไปบวชอีกแปดเดือน แล้วก็ได้ไปบวชอีกแปดเดือน พอฝนชุ่มก็สึกออกมาปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยอีก ครั้นเสร็จกิจในไร่ในนาก็เก็บจอบเหี้ยนไว้แล้วแบ่งข้าวฟ่างและลูกเดือยไว้ทำพันธุ์อีกครึ่งทนานแล้วก็กลับไปบวชอีกแปดเดือน และเมื่อแผ่นดินชุ่มฝนก็สึกออกมาปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยอีกเขาบวชบวชศึกศึกอยู่อย่างนั้นถึงหกครั้ง ต่อมาในกุฏฐาลบัณฑิตคิดได้ว่าเพราะข้าวฟ่างและลูกเดือยครึ่งทนานและจอบเหี้ยนเล่มนี้ทีเดียวเชียว ที่ทำให้เราต้องบวชบวชศึกศึกอยู่ถึงหกครั้งอย่ากระนั้นเลย เราเอาข้าวฟ่างกับลูกเดือยและจอบเหี้ยนไปทิ้งเสียดีกว่าเพื่อจะไม่ต้องผูกพันในมันอีก ครั้นคิดได้เช่นนั้นแล้วกุฏฐาลบัณฑิตก็จัดการเอาจอบเหี้ยนเล่มนั้นและเมล็ดข้าวฟ่างพร้อมกับเม็ดลูกเดือยครึ่งทนานใส่ห่อไปหมายจะเอาไปทิ้งที่ริมแม่น้ำคงคา เมื่อไปถึงแม่น้ำคงคาก็คิดว่าถ้าเราทิ้งลงไปในแม่น้ำคราวหลังถ้าเราเกิดคิดจะมาปลูกพืชผักอีกจะมางมเอาจอบนี้ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะทิ้งมันไปอย่างที่ที่เราไม่สามารถหาคืนมาได้อีกตลอดไป คิดได้อย่างนี้แล้วในกุฏฐาลบัณฑิตก็จัดการเอาจอบเหี้ยนกับเมล็ดข้าวฟ่างและลูกเดือยทั้งหมดห่อเข้าด้วยกันและผูกเศษผ้าหลับตาแกว่งห่อผ้านั้นเหนือหัวแล้วก็ปล่อยไปในแม่น้ำคงคาโดยไม่ลืมตาดูเพราะเกรงว่าจะเห็นที่ตกแล้วจำได้ เมื่อทิ้งจอบเหี้ยนและข้าวฟ่างกับลูกเดือยเหล่านั้นไปได้แล้วนายกุฏฐาลบัณฑิตก็ร้องออกมาด้วยความดีใจว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว พอดีตอนนั้นพระราชาแห่งกรุงพาราณสีได้จัดทัพออกไปทำการปราบปรามพวกโจรผู้ร้ายที่อาละวาดอยู่ตามชายแดน และได้รับชัยชนะกลับมารับสั่งให้ตั้งค่ายที่ริมแม่น้ำคงคาตอนนั้นพระราชาได้เสด็จลงไปสงสนานพระวรกายในแม่น้ำคงคาจึงได้ยินเสียงร้องตะโกนของนายกุฏฐาลบัณฑิตว่า เราชนะแล้วเราชนะแล้วพระองค์เกิดไม่พอพระทัยจึงได้เสด็จขึ้นไปยังที่นายกุฏฐาลบัณฑิตยืนอยู่ไปถึงก็ตรัสว่า เราผู้เป็นพระราชาแม้จะได้ยกทัพไปปราบศัตรูได้ราบคาบแล้วก็ยังไม่ร้องตะโกนบอกใครว่าชนะแล้ว แต่เจ้าสิชนะอะไรกันเชียวจึงได้มาร้องตะโกนบอกใครต่อใครว่าชนะแล้วชนะแล้ว นายกุฏฐาลบัณฑิตได้ทูลว่าการที่พระองค์เสด็จนำทหารไปทำการปราบปรามพวกโจรจนราบคาบนั้นถือได้ว่าพระองค์ชนะเพียงโจรภายนอกแต่ข้าพระองค์ได้ชนะโจรคือกิเลสภายในร่างกายของข้าพระองค์เองจึงถือได้ว่าชนะภายในอันการชนะกิเลสนั้นเป็นการชนะที่เด็ดขาด แต่การชนะศัตรูภายนอกนั้นยังไม่ถือว่าเป็นการชนะอันเด็ดขาด เพราะสักวันศัตรูอาจจะชนะเรากลับบ้าง ฉะนั้นการชนะภายในจึงเป็นการชนะที่ดีที่สุด นายกุฏฐาลบัณฑิตกล่าวจบแล้วก็ได้กล่าวคาถาภาษิตว่าณตังชิตังสาธุชิตังยังชิตังอวชิยติ ตังโขชิตังสาธุชิตังยังชิตังนาวชิยติติ ความชนะใดกลับพ่ายแพ้ได้ความชนะนั้นไม่ใช่ความชนะที่ดี ส่วนความชนะใดที่ไม่กลับแพ้ความชนะนั้นเป็นความชนะที่ดี ครั้นกล่าวคาถานั้นจบนายกุฏฐาลบัณฑิตก็ได้มองแม่น้ำคงคายังกสิณมีน้ำเป็นอารมณ์ให้บังเกิดจนได้บรรลุคุณวิเศษ ฝ่ายพระราชาครั้นได้สดับพระคาถานั้นแล้วก็เกิดเลื่อมใสในตัวมหาบุรุษกุฏฐาลบัณฑิตจึงยกมือไหว้แล้วได้ทรงขอผนวดพร้อมกับกองกำลังทหารทั้งหมด พระราชาพร้อมกับทหารทั้งหมดที่ไปตั้งค่ายอยู่ในที่นั้นจึงได้บวชในสำนักของมหาบุรุษกุฏฐาลบัณฑิต ละทิ้งให้เมืองนั้นเป็นร้างว่างผู้ครองเมือง พระราชาเมืองใกล้ๆทรงทราบว่าพระราชาเมืองพาราณสีทรงผนวดเสร็จแล้วก็จัดทัพมา หมายจะยึดราชสมบัติเอาเป็นเมืองขึ้น แต่เมื่อมาถึงเมืองพาราณสีได้เมืองที่มั่งคั่งรุ่งเรืองแต่กลับว่างเปล่าจึงทรงดำริว่าพระราชาแห่งเมืองนี้ยอมละทิ้งทรัพย์สมบัติและเมืองอันรุ่งเรืองปานนี้ไปผนวด แสดงว่าการผนวดนั้นไม่ใช่ของต่ำแม้เราก็ควรจะผนวดด้วย จึงเข้าขอผนวดในสำนักของมหาบุรุษกุฏฐาลบัณฑิต พร้อมกับทหารทั้งหมดที่ยกทัพมา พระราชาเมืองอื่นๆรอบๆกรุงพาราณสีเจ็ดเมือง ยกทัพหมายจะยึดเอาพระราชสมบัติของพระราชาแห่งกรุงพาราณสี แต่เมื่อได้มาเห็นความมั่งคั่งและรุ่งเรืองของเมืองนั้นและทราบสาเหตุที่พระราชากรุงพาราณสีออกผนวด ก็ตัดสินพระทัยออกบวชตามพร้อมเหล่าทหารหมดทุกพระองค์ ครั้นทรงเล่าอดีตนิทานนั้นจบแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายมหาบุรุษกุฏฐลบัณฑิตในครั้งนั้นคือเราในบัดนี้นั่นเอง